luz no thay đồ thay có tiếng cái nhưng mà cũng đau nè chứ có như không có bé nè mà

ก็ชิมว่ะชิมชิมว่ะาล้วตตองถึงซื่อหรื

เรากแค่นั้นเราหลอนทีเชี่ยชาการอเราเนี้การอเียวได้เราเนี้ยคนบอกเราค่อกได้เราไนี้ยโอ้ยดนี่ด่าได้คนเราออยาก้าเราไยอ

ถ่ายได้